ไพโรจน์ สังวริบุตรน้ำตานองหน้าลั่นผมล้มละลายแน่หลังโรงหนังทำเหมือนแกล้ง เรียกว่าทุกทุ่มเททุกอย่างเพื่อหนังวัยอลวน 5 สำหรับคุณอาไพโรจน์ สังวริบุตร นักแสดงชื่อดังในตำนานชื่อดังที่ล่าสุดออกมา วอนขอสื่อช่วยกระจายข่าวช่วยมาดูหนังหน่อยไม่งั้นตนอาจถึงขั้นล้มละลาย โดยคุณอาไพโรจน์เผยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ว่าตั้งแต่หนังเข้าให้โรงภาพยนตร์มา เราได้รอบหนังน้อยและส่วนใหญ่จะให้แค่โรงเดียวรอบเดียว และยังเป็นรอบเช้าด้วย หลังจากนั้นแค่วันสองวันก็ลดรอบหนังไปกว่าครึ่ง โดยเขาบอกว่าหนังไม่ทำเงินก็ต้องถอนออก แล้วให้แค่รอบเดียวโรงเดียวรอบเช้าแต่คุณอาคิดว่าแล้วจะมีใครมาดู ทั้งที่หนังลงทุนไป 30-40 ล้านบาท โดยคุณอาไพโรจน์ยังบอกอีกว่าหนังวัยอลวน 5 ภาคนี้คือทั้งชีวิตที่ทำ พร้อมกับขอให้ผู้ชมช่วยกันส่งเสียงไปถึงโรงภาพยนตร์เพื่อพิจารณาให้มีการเพิ่มรอบฉาย ไม่งั้นครั้งตนต้องล้มละลายแน่นอน